สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะวันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะในสถานการณ์ความรัก เจาะความรักในสถานการณ์ไปดูความรู้สึกของเขา นะคะ บางท่านนะอยู่ด้วยกันนะช่วงนี้รู้สึก มันแปลกๆมันเปลี่ยนไปนะ หรือว่าดูห่างเหินหรือว่าสิ่งที่เคยทำ ไม่ทำ เราก็จะมาดูกันในคลิปนี้ว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกอย่างไรกับเรา นะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีเมถุน นะชาวราศีเมถุนสำหรับมายู799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มิถุนายนถึง15กรกฎาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะไม่ว่าลัคนาราศีดูได้นะคะรวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือน มิถุนายน นะ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่คุณก็ยึดชาวเมถุนได้เลยนะคะไม่ต้องซีเรียสนะเป็นการทำนายโดยภาพรวม นะ นี่เรามาดูซิว่า ความรู้สึกของคนรักชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างเราจะมาทำนายในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะอย่าซีเรียสกับการดูเป็นแนวทางไป นะสิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจ นะสิ่งที่มันเป็นปัญหานะ ก็คอยตั้งรับกับมันแล้วก็แก้ไขนะคะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราควรจะทำอย่างไร ในช่วงนี้สถานการณ์ของคนรักชาวราศีเมถุนบอกได้เลยอารมณ์ค่อนข้างจะเหวี่ยงเวียงหน่อย อารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวน นะบอกได้เลยเพราะว่าในสถานการณ์รอบๆตัวเขารู้สึกว่ามันมีเรื่องราวผิดหวังหลายๆอย่าง บางครั้งบางท่านนะอาจจะเกี่ยวข้องกับการปันใจหรือทรยศหักหลังกัน และอีกอย่างหนึ่งบางท่านก็ด้วยความมีทิฐิ ไม่ยอม นะชาวเมถุนจริงๆแล้วนะ ในช่วงนี้บางท่านอาจจะถือศีลออกบวชหรืออยากจะปลีกวิเวกไป ปัญหาการช่วงชิงรู้สึกมันเหนื่อยมากกับความรัก นะคะจริงๆแล้วก็ยังเหมือนกับว่ายังเหมือนเดิมกับคนรักอยู่นะแต่ว่าในสถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับ ความรักที่ผิดนี่มันมาเกี่ยวข้องหรือตัวเองไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดเนี่ยแต่อย่างไรก็ยังประคับประคองคนรักไว้อยู่ยังประคับประคองความรักไว้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาแยกสถานะให้นะคะ มาแยกสถานะให้ คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของเขา แล้วก็คนที่คบกันอยู่เนี่ยมินเมมากเลยนะบอกได้เลย แล้วก็คนที่เป็นโสดไปดูที่คุณกำลังปิ๊งปิ๊งปิ๊งอยู่เล็งๆไว้เนี่ย เป็นอย่างไรมีความรู้สึกรักชอบเราบ้างไหม จะคบ ดีไหมกับคนคนนี้เรามาเดาใจเขาเนี่ยในคลิปนี้นะคะ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนี่บอกเลยนะมี คนรักอาจจะเป็นลักษณะของการสับสนในความรู้สึกหรือความมีเสน่ห์ของเขาอ่ะแต่จริงๆแล้วชาวเมถุนนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีอัธยาศัยดีเพื่อนเยอะ พร้อมที่จะเปลี่ยนคนรักได้เสมอเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ไง เราจะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา นะ บ่อยครั้งนะ ชาวเมถุนนี่ทำให้คนรักหึงหวงได้บ่อยครั้งมากเพราะความมีเสน่ห์ของเขานี่แหละ นะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วค่อนข้างจะสับสน นะหรือไม่จะเลือกเส้นทางไหนดี บางทีความเด็ดขาดหรือคำไหนคำนั้นของคนรักเนี่ย เพราะการอาจจะเป็นลักษณะของการ พูดจาโกหกบ่อยๆหรือเป็นลักษณะของ มีเรื่องราวที่ ต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งมันไม่ถูกต้องอ่ะคือความรักที่ผิดเข้ามาเนี่ย นะ หรือบางท่านอาจจะ เหมือนกับเป็นลักษณะของคนรักอยากจะออกบวชปลีกวิเวกหรือถือศีลรวมทั้งชาวเมถุนด้วยก็เถอะนะคะความเด็ดขาดหรือคำไหนคำนั้นเนี่ย นะมันทำให้ชาวเมถุนเนี่ยจะเหนื่อยอยู่นะคะเหนื่อยมาก กับคนรักที่แบบ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วแต่คนรักยังมีเสน่ห์มากกว่านะบอกได้เลยช่วงนี้คนที่มีครอบครัวนะแม้คุณจะมีครอบครัวแล้วก็ยังมีคนมาพูดมาคุยมา พูดจา นะคะ อย่างไรก็ตามก็อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นถามว่าความรู้สึกของคนรักเป็นอย่างไรบ้าง ก็อย่างที่บอกอารมณ์เขาแปรปรวน เหมือนกับว่ายังสับสนกับความรู้สึก แต่ยังรักครอบครัวหนึ่งอยู่นะ บางท่านเนี่ยอยากจะให้มันหมดเวรหมดกรรมกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย นะบางท่านจบกันไปก็มี หรือเรื่องราวมันปันใจกันหักหลังกันเนี่ย ผิดหวังกับคนรักมากๆแล้วก็เบื่อกับการเดินทางแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่า จะมาก็ไม่มาบอกจะมาก็ไม่มาบางท่านโดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันในต่างประเทศเนี่ย น่าจะมีปัญหาในลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าคนรักก็พร้อมที่ค่อยๆแก้ไขปัญหา ค่อยๆที่จะให้ทุกอย่างมันจบลงในรูปแบบไหนมาคุยกันอะไรประมาณนี้ค่อยๆจัดการกับปัญหา นะหรือเรื่องราวมันปกปิดหรือมีเรื่อง เขาเรียกว่า ปัญหาปิดบังซ่อนเร้นกันเนี่ย แต่จริงๆแล้วชาวเมถุนน่ะ สถานการณ์รอบๆเขารู้สึกว่าอยู่ในช่วงของแบบคือพยายามมีสติพยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุด นะคะ แต่ที่แน่ๆชาวเมถุนก็ยังเหมือนกับว่ายังประคับประคองความรักไว้อยู่คนรักเองถึงแม้จะอารมณ์แบบนี้ก็ตามก็ยังรักครอบครัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างเหินกันไปหรือแยกกันไปก็ตามในบางคู่ นะก็ยังมีความรู้สึกว่า ยังห่วงใยนะ ห่วงใยครอบครัวอยู่ นะ แต่ก็เป็นคนที่เด็ดขาดไงคำไหนคำนั้นอะไรประมาณเนี้ย นะคะแต่ก็ยังถือว่ายังประคับประคอง ยังมีความรู้สึกดีๆไว้อยู่ นะคนชาวเมถุนกับคนรักเองก็เถอะ นะคะยังห่วงลูกอะไรประมาณนี้ หรือสิ่งที่มันสร้างร่วมกันเนี่ย อยากจะจบเลยรูปแบบไหนก็ต้องคุยกันนะ คะ ส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยความรู้สึกว่าช่วงนี้นะมันไม่โรแมนติกเลยมันเหมือนหมดรักกันนะเพราะปัญหาที่มันลักษณะถึงหนึ่งการโกหกหลอกลวง หรือการพูดไม่จริงหรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีบุตรหรือไม่ที่คบกันเนี่ย นะคะมันมีเรื่องเขาเรียกว่าความรัก รักซ้อนเข้ามา โดยเฉพาะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย นะคะ หรือบางท่านเกิดมีบุตรขึ้นมาเนี่ยทำให้คนรักมีความรู้สึกว่า หงุดหงิดจะเอายังไงอยากมีครอบครัวนะอยากแต่งงาน อยากจะจบอยากจะเริ่มต้นชีวิตที่ดีอยากจะหลุดจากตรงนี้ ที่คอยที่จะแบบเหมือนกับว่า หลายๆอย่างมันผิดหวังน่ะ กับคนรักโดยเฉพาะการเดินทางบางท่านที่อยู่ไกลกันเนี่ย และเหน็ดเหนื่อยกับคนรักบางทีใจเย็นเกินไปจะแต่งหรือไม่แต่งจะเอาไงกับ ชีวิตความรักครอบครัวอนาคต มันเลยทำให้คนรักเนี่ยอาจจะหงุดหงิดไม่พอใจแต่ก็ยังรักนะยังอยากจะมีครอบครัวด้วยยังอยากจะ สร้างอนาคตร่วมกันอยู่ นะ เป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับ ชาวเมถุน ก็ได้แต่ประคับประคองไปบางครั้งก็แบบ คือเพื่อที่จะประคับประคองความรักก็เขายังรักคนรักอยู่ไง คนรักเองก็เหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจเขารู้สึกว่า หงุดหงิด จะจบก็จบไม่รักก็เลิก ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องประคับประคองกันนะคะคุยกัน นะตกลงกันคุยกันให้ชัดเจน นะอย่าให้เขามานั่งเดาใจอ่ะนะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกเขาแรงอยู่นะ ไม่พอใจหลายๆเรื่อง หรือการแบบกลัวคนรักหักหลังเนี่ย หรือปั่นใจโดยเฉพาะคนที่เริ่มจะมีบุตรหรือมีบุตรที่ยังไม่พร้อมเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ กับเรื่องราวปกปิด เนี่ย นะคะ ลักซ้อนเข้ามาเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะบางท่านอาจจะเป็นลักษณะของ เพศที่สามนะคะต้องคุยกันให้ชัดเจน นะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสดบ้างคนโสดนี่ บอกได้เลยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่รักครอบครัว ครอบครัวว่ายังไงก็ว่าตาม คนนี้ดีก็ดีด้วยอะไรประมาณนี้ คนนี้เห็นชอบด้วย ครอบครัวเห็นชอบด้วยเขาก็ยินดี คือเขารักครอบครัวไง เป็นคนค่อนข้างจะมีฐานะนะคะ คนที่ เข้ามาพูดคุยกับชาวเมถุนที่เป็นโสดเนี่ย ชาวเมถุนจริงๆแล้วนะ คุณต้องพยายามพูดความจริง คุณอย่าเป็นแบบคล้ายๆกับว่า หยิกแกมหยอกอะ่ะ ชอบเขาอยู่ก็ยังทำแบบ เหมือนกับว่าไม่ได้ชอบหรือพูดจายังไม่ชัดเจนกับเขาเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของชาวเมถุนเนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่คิด รอบคอบมากกับการที่จะคบใครสักคน แต่ก็ยัง ดูเขาอ่ะคือไม่มั่นใจในตัวเขาที่จะเข้ามาเนี่ย นะเขาก็ คืออยาก เขาก็อยากมีใครอยู่นะ ไม่ใช่ไม่อยากมี อยากสร้างครอบครัวอยู่ โดยเฉพาะคนที่ไม่คุยกันเนี่ย เขามองว่าถ้าคุณรักเขาคุณต้องรักครอบครัวเขารักลูกเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆนะระมัดระวังนะ อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้จบสิ้นน่ะเหมือนกับว่ายังมีภาระลักษณะของยังไม่ได้โสดสนิทเนี่ยเข้ามาพูดคุย นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกดีกับชาวเมถุนอยู่นะ แต่เพียงแต่เขาจะติดข้อแค่ว่าคุณรักเขาคุณชอบเขาคุณต้องรักครอบครัวเขาอะไรประมาณนี้ ชาวเมถุนก็มีใจชอบอยู่แต่คุณยังไม่เปิดใจเท่าไหร่นักบางคำบางครั้งยังไม่ได้พูดความจริงกับเขาเพราะนั้นต้องชัดเจนนะคะอย่ามีเรื่องปกปิดหรือมีความลับเขาไม่ชอบคนที่มีความลับนะคะ รอบชาวโสดแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศที่3เนี่ย นะต้อง พยายามเปิดใจคุยกันอย่าง จริงๆจังๆเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อารมณ์ขี้โมโหง่ายนะ คนที่เข้ามาคุยกับชาวเมถุนเนี่ยขี้โมโหขี้เหวี่ยงขี้หงุดหงิดง่ายไม่พอใจเขาพานไปเลยเขามีเสน่ห์นะมีคนมาชอบเขาเยอะไม่น้อยเลย นะแล้วก็เขาก็มีใจชอบเราอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกันนะชาวโสดมีโอกาส ที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่นะคะ นะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของคนรักชาวราศีเมถุน สรุปให้สำหรับ คลิปสั้นๆนะคะ ความรู้สึกของคนรักเนี่ยคนรักของชาวเมถุนช่วงนี้บอกได้เลยอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวน นะรักครอบครัว นะคะใครที่จะเข้ามาต้องรักเขารักครอบครัวเขาด้วยเขาอยากเริ่มต้นกับชาวเมถุนอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยนะ คนที่คบกันเนี่ยนะ มันรู้สึกไม่โรแมนติกเลยบางท่านเผลอๆเริ่มจะมีบุตรเนี่ยเขาอยากจะสร้างครอบครัวแล้วนะคนรักเนี่ย นะเขาอยากจะสร้างครอบครัวแล้วจะเอายังไงอย่ามัวแต่พูดเล่นกับเขาหรือว่าพูดไม่จริงหลอกไปเรื่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันไกลต่างประเทศเนี่ย นะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ คนที่มีครอบครัวเนี่ยยังสับสนอยู่บางท่านอาจจะออกถือศีลออกบวชนี่แหละ ปัญหาจะค่อยๆจัดการไปเด็ดขาดมากนะ คำไหนคำนั้นนะบอกได้เลยโดยเฉพาะเขากลัวมากกับการปันใจหรือหักหลังเนี่ยเขาผิดหวังหลายๆเรื่องอยู่นะคะคนรักเนี่ย แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นอยากจบไอ้วิบากกรรมต่างๆนี่มาเริ่มต้นที่ดีต่อกันใหม่เนี่ยนะคะความรู้สึกเขาชาวเมถุนก็พยายามที่จะต้องแบบ ประคับประคองไปถือว่ายังรักอยู่นะคะนะถือว่ายังรักเขารู้สึกยังดีอยู่เพียงแต่หงุดหงิดตรงที่ชาวเมถุนบางทีก็ใจเย็นเกินไป ไม่ตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดสักทีประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของคนรักชาวราศีเมถุนนะคะ นะ ก็ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ